แฝงมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ คือป้าแกก็ชีช้ำเหมือนโดนโกงตาชั่งนะคะ โดยเป็นตาชั่งของคนที่มารับซื้อหมู พอป้าแกแบบเอะใจเรื่องโกงตาชั่งจะขอหมูคืน ฝั่งนั้นก็ซิ่งรถหนีหายไปพร้อมหมูของป้าค่ะ
อ่ามี มีป้าแกบอกว่า อ่ามีคนมาซื้อหมูหรือไม่จ่ายตังค์ขับรถหนีผมผ่านมาเห็น
ยังไม่ได้จ่ายเลยน่ะ
ครับที่ตรงวัดผมเจอตรงวัดอะไรโคกละกา
โครกาน้อย
บ้านบ้านโคกละกาน้อยครับ
นั่นแหละหมูเก้าตัว
แล้วมันขับรถเร็วด้วย
นั่นแหละเราบอกว่า เราบอกเราบอกว่าหมูเก้าตัวมันได้แค่ห้าร้อยเจ็ดสิบโลอ่ะ
พี่ตำรวจครับ
เออ มันเป็นไปไม่ได้ว่าเก้าตัวจะห้าร้อยกิโลอ่ะ ป้ายุพีเผารำอายุหกสิบสองนะคะ ก็มีหลักฐานเป็นวงจรปิดหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ให้เห็นว่าใครมาซื้อหมูแกนะคะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ มาละมาละ เป็นกระบะโตโยต้าแบกแคปสีขาวไม่ติดทะเบียนด้วยนะ ไม่ชอบมาพากลตรงนี้แหละค่ะ จากนั้นก็มาจอดหน้าบ้านป้าตอนกวาดพื้นบ้านอยู่นะ กวาดอยู่ที่หน้าบ้านเนาะ ตอนเย็นๆของหกกรกฎาคมค่ะ จอดตอนแรกปั๊บก็ลงมาเหมือนคุยราคาเรื่องหมูอะค่ะ เพราะว่าบ้านป้าแกเลี้ยงหมูในคอกใช่ไหม แล้วก็คุยเรื่องราคาหมูค่ะ คอกหมูเนี่ยจะห่างจากบ้านไปกิโลนึง ตกลงราคากันที่กิโลละเจ็ดสิบจ่ายเงินสด หน้าคอกหมูเลยค่ะ นี่คือหลักฐานว่าเป็นปิกอัพคันนี้นะคะ ที่มาติดต่อแล้วก็โกงตาชั่ง พอไปถึงที่เลี้ยงคอกหมูเนี่ยแหละค่ะ ผู้ชายในรถมากันห้าคนช่วยกันต้อนหมูเข้ากรงเหล็กที่เตรียมมาจากนั้นกลุ่มแก๊งนี้นะคะ ก็ยกกรงพร้อมกับหมูมาชั่งทีละตัว
ก็ชั่งเสร็จมันรวมรวมทั้งกรงทั้งอะไรมันได้
รวมกันเก้าตัวน้ำหนักแปดร้อยหกสิบเจ็ด
แปดร้อยหกสิบเจ็ดกิโล
กิโล
มันหักกรงไปแล้วสองร้อยเก้าสิบเจ็ดมันก็เหลือ
หักน้ำหนักกรงออกไปสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโล
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เท่ากับน้ำหนักหมูเหลือประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบ
ป้าก็
กิโล ป้าก็เริ่มไม่พอใจปกติแกเลี้ยงหมูมาทั้งชีวิตแกรู้อยู่แล้ว หมูแต่ละตัวน้ำหนักไม่ร้อยกว่าร้อยโลอยู่แล้ว นี่เก้าร้อย เก้าตัวก็ต้องเก้าร้อยโลอย่างต่ำอ่ะ พอเขาบอกว่าอ่ะเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบโลแกก็ไม่ขายนะแต่ว่าหมูไปอยู่บนรถเขาแล้วไงคะ เออหมูไปอยู่บนรถเขาพ่อค้าหมู ก็เหมือนกับอ่ะเอาอย่างนี้ขอเอาน้ำสาดล้างหมูก่อนละกัน เหมือนกับจะเอาคราบดินออกอะไรแบบนี้เพื่อเดี๋ยวจะมาชั่งใหม่อะป้าแกก็เชื่อแล้วเนี่ยไปแล้วบึ้นไปแล้วเรียบร้อย บึ้นไปแล้วค่ะหนีไปแล้ว จริงๆป้าแกก็ไม่นึกหรอกว่าจะขนหมูแกแล้วซิ่งหนีขนาดนี้แกก็บอกอ่ะเลื่อนรถเลื่อนรถไปตรงนั้นตรงนั้นมีก๊อกน้ำอ่ะล้างให้พึงพอใจไปเลยซิ่งหนีจ้าฟังป้าดูค่ะ
ก็ชั่งเสร็จมันรวมรวมทั้งกรงทั้งอะไรมันได้แปดร้อยหกสิบเจ็ดกิโล
อ้าว
มันหักกรงไปแล้วสองร้อยเก้าสิบเจ็ดมันก็เหลือห้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ป้าก็เลยโวยวายโอ้มันไม่ใช่ดอกเนอะถ้าอย่างนี้น่ะ
ก็ปกติหมูป้ามันต้อง
ปกติมันมันเป็นร้อยนะทำไมมันมามาได้แค่นี้
ตัวหนึ่งต้องร้อยโล
ใช่ทำไมถึงมาได้แค่นี้ป้าไม่ยอมหรอกปล่อยหมูยายมาคืนเลยยายไม่ขายหรอก
อืม
แล้วเงินมันก็นับเงินให้บอกยายก็ของยายได้แค่นี้ช่างแต่ช่างก็ของยายไม่รู้แหละแต่มันไม่ใช่แบบนี้
อืม
ยายก็ว่าอย่างนี้เนาะ
พันตำรวจเอกสยามเกียรติบรรจงค่ะผู้กำกับสภ.หนองสองห้องก็ทราบข้อมูลแก๊งนี้แล้วนะคะเป็นชาวบ้านดอนตะแบกกำลังเตรียมออกมาส่งหมายเรียกให้กับแก๊งนี้มาสอบสวนต่อไปนะคะสาเหตุที่กลุ่มคนร้ายเอาเงินวางไว้ให้ก็คาดว่าน่าจะเป็นแผนป้องกันการโดนข้อหาลักทรัพย์หรือชิงทรัพย์อ่ะเอออาจจะหัวหมอนิดนึงเหมือนก็ให้เงินแล้วแต่ให้ไม่ครบอะไรแบบนี้ค่ะ กรณีนี้ถ้าจับได้จะเอาเงินที่ค้างชดใช้มาจ่ายจบก็หมดกันอันนี้ทางกฎหมายนะแก๊งนี้น่าจะรู้กฎหมายแล้วก็ทำเป็นขบวนการทำมาแล้วหลายพื้นที่ป้าอย่าไปยอมนะคะ เพราะว่าเหมือนจ่ายมาจำนวนนึงไงเงินอะให้ป้ามาจำนวนนึง